เรากลัวเราไม่กล้า
เออยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
อุ้ยเราเคยตีได้อะเดี๋ยวนี้เราทำไมเราตีไม่ได้แล้วอะ
ก็เธออ้วนอ่ะ
เอ้ย ทำไงวะ
ฮะ
ไม่เอาอะ
อันงั้นเธอถือไว้ก่อน เดี๋ยวดูเรา ถ่ายไว้แล้ว
อ่ะ
Workout resumed.
นี่แบบนี้
โอ้
ต้องคนที่ตัวผอมๆถึงจะทำได้
Workout paused.
สองลูกอ่ะ
เฮ้ย อ่ะลองอีกทีดิ อ่ะจับไป
<laughs>
ทำไงวะ
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม ไม่ได้อ่ะ โอ้ยเรากลัวเจ็บอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เอาเหอะเอาเหอะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ไม่เอาอ่ะพอแล้ว พอแล้วกลัว
<laughs> เหมือน